เผยวินาทีเศร้าเบิร์ดเคียงข้างแตงโมจนวินาทีสุดท้ายก่อนจะจากลากันตลอดกาลเป็นเวลาเกือบ3 เดือนแล้วกับการจากไปตลอดกาลของนักแสดงสาวแตงโมนิดา หลังเกิดเหตุพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา โดยเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 24 พฤษภาคม 2565 ทางครอบครัวได้มีพิธีฌาปนกิจที่คริสตจักรเมเธอดิสต์อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี โดยมีเบิร์ดเทคนิคแฟนหนุ่มของแตงโม คอยอยู่เคียงข้างร่างของแฟนสาวมาตั้งแต่การเดินทางไปรับร่าง จนกระทั่งถึงพิธีฌาปนกิจ บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ขณะที่กำลังทำพิธีวางดอกไม้อาลัย เบิร์ดเทคนิคคนรักของแตงโม ได้ร่วมวางดอกกุหลาบสีขาวที่หน้าโลงศพเพื่อเป็นการไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นเบิร์ดก็ได้นำบ๊วย แมวตัวโปรดพร้อมดอกกุหลาบสีขาว รวมถึงเพื่อนๆก็ได้นำบ๊อบและวิเตอร์ต่อแถวมาร่วมส่งแตงโมเป็นครั้งสุดท้าย ส่วนแบมบี้ไม่สามารถมาได้เนื่องจากกำลังตั้งครรภ์เป็นภาพที่เห็นแล้วน้ำตาซึมตามเลยจริงๆ โดยเบิร์ดอุ้มบ๊วยแมวสุดที่รักของแตงโมเข้าไปใกล้ๆโลงศพ บ๊วยได้ยกขาหน้าเกาะที่โลงศพ ช็อตนี้ทำเอาเบิร์ดถึงกับทรุดตัวลงนั่งร้องไห้ข้างๆโลง จากนั้นเบิร์ดก็ได้เคาะโลงพูดล่ำลาแตงโมเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนร่างจะต้องจากไปตลอดกาลยังไงทางมาดามเม้าท์เนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มเบิร์ดกับการจากไปของแฟนสาวแตงโมนิดากลับไปสู่อ้อมอกของพระเจ้า ยังไงทางมาดามเม้าท์เนี่ยก็จะติดตามข่าวสารมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอย่างแน่นอนค่ะ